I want ecstasy.
สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมอีกแล้วนะฮะ Mr. Boot Gaming Channel วันนี้ก็จะมาแจก ปก Channel แล้วกันนะ ก็เนี่ยเหมือนอันนี้เลยนะมันเป็นของ Photoshop นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะ ถ้า วันนี้ก็เดี๋ยวก็จะมาบอกวิธีการเปลี่ยนกันนะ เปลี่ยนชื่อแล้วก็การลบ skin ผมออกมา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับเมื่อโหลดมาให้กดคลิกขวา แล้วให้คุณแตกไฟล์ครับเมื่อโหลดมาเสร็จแล้ว กด extract here พูดผิด แตก here นะ here นะก็จะแตกมา มันจะเขียนว่า channel art temple file work อย่างเงี้ย ให้คุณเปิด Photoshop เข้ามาใช่ไหม กดลากตัวนี้ไม่ได้ลาก กดเข้า Photoshop มาก่อน แล้วกด Open นะ เนี่ยแล้วก็หาตัวอันนี้ของคุณอะ เนี่ยก็ แล้วก็เข้าตรง แต่อันที่คุณเซฟไว้แล้วอันนี้คุณไปแตกไฟล์ไว้เนี่ย ก็กดคลิกแต่ตัวนี้อันเดียวแล้วก็กด Open ปึ๊บแล้วรอ5 วิ 1 2ไม่ถึง5 วิอ่ะมันก็มาแล้ว นี่พอมานะครับ เดี๋ยว ปิดก่อน เอ้ยค้าง ไม่ค้าง ปึ๊บ นี่ ให้คุณขั้นตอนแรกอะให้คุณเปิดกลุ่ม อะไรนี่กลุ่มหนึ่งขึ้นมา แล้วนี่กลุ่มสองนะ ลากกลุ่มสองมาข้างนอกไม่กดไม่ต้องครับ ไม่ต้องทำนะ ลากกลุ่มสองขึ้นมาเหนือของ ไม่ต้องออกมาก็ได้ครับพี่จริง แล้วเปิดกลุ่มสองออกนะ render ที่ layer 6นะ กด delete ครับหรือว่าจะเอาคุณ skin คุณมาใส่ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนนะ แล้วก็เอาเทคกดคลิกตรงเทคนี้ แล้วก็มากดคลิกตรง Mr. Boot ตรงชื่อของผมนะแล้วกดคลิกปุ๊บ คุณก็เปลี่ยนแล้วครับ สมมุติจะเอาเป็น บอล สมมุติผมก็จะเปลี่ยนเป็น N Nova ไปเยี่ยค้างเดี๋ยว Nova เว้ย หนูว่าปุ๊บ กด enter สองครั้งนะ แล้วก็เขียน ดูว่า Nvidia งอ งอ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  ไม่ได้ละ นะก็เขียนใส่เอา เช่นจะเอากด enter สองครั้งนะ แล้วก็เขียนไปเลย เขียนเสร็จกดถูกนะ แล้วก็เซฟ กดคลิก ไฟล์ save as นะ แล้วก็เซฟไว้ตรงไหนก็ได้ ผมจะเซฟไว้ตรงนี้ เอากด เปลี่ยนไฟล์เป็น PNG หรือ JPEG อะไรก็ได้ ขอให้มันเป็นภาพ แล้วก็เขียนไป ผมรู้ผมเขียนว่า ปิ้งเซฟนะ แล้วก็เอา small แล้วก็ small เลยแล้วก็อะไรวะ แล้วก็ sub slow นะปุ๊บ แล้วก็รอให้มันถึง100รอเป็นเดียว เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยครับเขียนรอ หาเมื่อคืนคุณเซฟเสร็จแล้วใช่ไหมกดออกมาเลย กดออกมาเลย กดออกมาแล้วก็ กดมาแล้วก็เนี่ยได้ละแล้วก็กดเข้าไป แล้ว ยังต้องโหลดรอภาพก่อนนะ อย่างนี้ ส่วนไอตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ อย่างนี้เราก็จะได้ภาพมาก็ไปเปลี่ยนแล้วก็ได้โอเคจบ ก็ delete ทิ้งเลย ไม่เอาครับทำเล่นๆนะ อย่าลืมนะไปโหลดไอของผมใต้คลิปด้วย อย่าลืมกดตรงนี้ กดไม่ได้ ไม่ต้องให้คนกดเท่านั้นนะผมกดไม่ได้ โอเคสำหรับนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับโอเค จิวลาก่อน
And the stars are awakened to the sound of the fireworks. Under the sky, naked. Oh, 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 oh.